ผมบ่ได้พบพ่อกันโดดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แก้วตาครับ โทนี่ออกมาซื้อเป็ดอยู่ ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเป็ด สองตัวเจ็ดหกโลพี่น้องเลยจ่ายเงินพี่น้องบัดนี้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ตัวละสามโลไป ลังครัวเฮ็ดเลือดแปลง
โอ้เห็ดลาบผักจัง
เฮ็ดลาบพร้อมแล้วนี่นะ
มันจะให้เนาะแนวอัน
เอากระหักไรช่วงอาเบบแม่มไหน
บ่เด็ด
อ๋อ
อันนี้อันนี้
ถูก
ตัวใดตัวนั้นเนาะคนเอ็ดฮะ
มันจูบไปลักกบผมมาปิ้งแล้วบอกนะ
มันบ่กล้ามนะระวัง
อืม
มันฉีกาปะข้ากระชามเลยเดี๋ยวนี้
เอา
บ่พลาดจักเทื่อ
เลือดแปลงจานละห้าแสนท่านนี่พี่น้อง
เออ
จานหยัก
อืมจานเนี้ย
ลุกลุกโอ้ยจะได้ก่อน
ชอบ
เบิ้ง
ไอ้น้องหลาย
มึงที่ทักม
เบิ้งปองกะปิ
คน
าบางไปซอกไหม
ก็หูพี่น้องเบิ้งปองกะปิก็แล้วหูว่าน้อยใหญ่ช่ำใด
บ่วงนะ
นี่
ชัวไปเชื่องไม่ใช่หมด
อันนี้สาวเนี่ยสาวเออเอา
ใส่เป็นหน่วยรถคักบ่ไรเบาดอก
เอา เอออะไรวะ
พี่น้องเอ้ย
เอา
อืม
ใช่ใช่ใช่
พริกรอว่าซั่นเพิ่นเว้าพริกรอ
ช่วยหัว ช่วยเลือดหวดหัว
อืม เนี่ย
มาดู
ได้แล้วบ่เมื่อคืนนี้
เอาเติมเติมเติม
บ่ได้แล้ว
ผมยังเต็มยังตื้มอยู่เลย
มีไผให้เนาะ
เต็มกระซ้ำพี่น้องเลย
ไม่กินเนาะ
ทีก็ยั่งอยู่แล้วผม
เต็มเดียว
ยังเต็มอยู่ผม ถ้าผู้ใดเขาเบิ่งคลิปนี้ก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด
โฆษณาพวกแม่เฮ็ดยูทูบยูทูบอ่ะ
ซับสไครบ์ นะพี่น้องเลย
โฆษณาอยู่เดี๋ยวบ่ได้เงินเด้โฆษณานะ
ถ้ามีโฆษณาเนาะ ถ้ามีโฆษณาเล่นเข้าไปก็อยากให้พี่น้องเบิ่งจนสุดนั่นแหละ ทักทายสบายดีทุกคน ผมบ่ได้พบพ่อกันโดดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แก้วตาครับ โทนี่ออกมาซื้อเป็ดอยู่ ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาซื้อเป็ดอยู่กัน นี่แหละอยู่ในบ้านนาค่ำนี่แหละแล้วก็ ครบสุดนะเฮือนเพิ่นน่ะ ได้ทั้งเป็ดได้ทั้งผักนี่ มักเพชรครบหมด แต่เพิ่นขายกะปิก็สิซื้อกะปิอีกเฮือนเพิ่นนี่ แต่เพิ่นบ่ได้ขายนี่นี่ตรงนี้กำลังเก็บผักอยู่พี่น้อง นี่น้องไปเบิ่งผัก นี่ อุดมสมบูรณ์เลยอยู่นี่ มันบ่ว่ามีแต่เกลือได้อยู่นี่ผักก็มีได้แถวนี้ หมด
โอ้ส่วนเพชรดุกขนาดเลย
นกกะหลี
น้ำยกทั่วหมดเลย
ใช่ น่ะ ทั่วนี่ก็กินกับบ่กินบ่กินแล้วช่างเอาเหล้าอีกห้าพันพอดีเป็นรวมกันสามสิบเลยเฮ้ยพันใหญ่บ่
บ่เราใหญ่เถอะ
โอ้ตัวแก่ก็แก่เลยนี่
โอเคโอเคแล้วเปลี่ยนบอลมันใหญ่
<laughs> มันใหญ่เนาะ มาซื้อได้เด้อเป็ดเพิ่นเด้ออยู่นี่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดเขาเบิ่งเนาะอยู่ไกลเคียงนี่ อยู่นี่เนาะนาค่ำนี่หนองผือบ่ดงกระสินบ่ ดงบูนบ่มาซื้อนะเพิ่นได้คันบ่มีวันซื้อ มักเพชรครบมักทั่วครบ
โอ้ผักเนี่ยงามเลย กระลำอ่ะ
มักพร้าวครบโอ้ดมสมบูรณ์เลยอยู่นี่
เฮ้ยแก้วมือกำลังกำลังสีม่วงเลยหมดเลย
เฮ้ย
นี่
มันถึกน้ำเกลือว่าดูนะ
โว้กำลังสีต้องสีสีม่วงมา
แม่นเลย
มันเป็นพันธุ์ของมันเนาะ
เออ
พันธุ์ของมันเด้บนกะลำสีม่วงเลย
นั่นแหละพันธุ์ของมัน นี่สีม่วง
มวยบ่ทาไปซื้ออยู่ห้านก็ได้
อืมทีนี้มันได้หลาย
เออบัวแล้วไปซื้ออยู่หานสิ ห้าพันกันหน่อยเดียวนึงดอก
<laughs> น้อยเดียว แม่นแหละ ซื้ออยู่สวนกับที่หลายๆ
เดี๋ยวครบมวยเลยซะอยู่นี่นะ
ครบ
ครบวงจร
ครบหมดเลยประเภท ประเภทของเครื่องของเป็ดของซีนก็คือการครบหมดอยู่นี่ นี่ส่วนมะเพชรส่วนงามๆพี่น้องเลย เป็ดมันซื้อแล้วตอนเอาเป็ด ซื้อเป็ด สองตัวเจ็ดหกโลพี่น้องเลย
ใกล้ๆนะปูนเครื่องปูน
สองตัวหกโล
เพราะว่าช่วงนี้กินงัวกินควายบ่ได้เด้
ยาน
เห็นว่าออกข่าวแล้วนะเห็นว่าของข่าวแล้ว
<laughs> ยาน
แล้วเลยแล้ว
แต่บิดเขาก็ว่าชีกินซีนกินอย่างพาได้ยาน
มันเป็นพยาธิดิ
เออจ่ายเงินพี่น้องบัดนี้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก มีใบเศร้า
อืมเอาพอค่านะ
ทอนสามสิบ รับเบิ้ง
นี่มีค่าเพิ่น
เบิ้งเป็ดเบิ้งไก่เพิ่นเลยเด้อ ไก่ง่วงกู
ไก่งวงมื้อหน้าเนาะมื้อหน้าเนาะ โลไก่งวงโลได้ไก่งวงนี่ ไก่งวงเนี่ย
มันผู้ตายเนาะอบสุดยอดเลยอบนี่
เออ
โอ้ยอมรับอุดมสมบูรณ์เลยพี่น้องอยู่นี่
อืม
ครบ ทานก็อยู่นี่เลยทานให้บ่
เออ
เต่าทานทรายพร้อม
เออ เออ
สบายนะ
มวยนะ
เออไก่เป็ดไก่ง่วง ตัวด้านห่านไม่แม่นห่านไม่แม่นเนาะเป็ดคือกันเนาะ
เป็ดเป็ด
มีบักม่วงครบหมด
อืม
นี่เพิ่นสิน้อยใจนะเพิ่นบ่ได้เข้ากองจังได๋
อ่า <laughs> เด้อเอามื้อหน้าสิอุดหนุนอุดหนุนไหม
อืม
อืม
มันน่าสิอุดหนุนใหม่
ใจละลาย
เออ
จ้ะ ครบเนาะ
อืม ใจเด้อเอ้ยเด้อไปเด้อเด้อ
มันสิครับคือเก่าบ่
เออ
<laughs> ไปเข้าในบ้านไปซื้อกันกะปิซื้อกันนะ
ท่านใส่ละไม่ใส่
ฮะ
ท่าน
ถึง
เดี๋ยวมันไม่ปิดนะ
โอ้นี่เป่าเป็ดพี่น้อง
อืม
ห้าสิบเลยอันนี้สาม
นั่นบ่
เออนี่สาว
เจ้า
ฮะฮะ
เจ้าสี่สิบห้าเนาะ
เป็นสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเอ่อมึงหน้ามีบ่
นี่
เออเอาหน่อย
เอาเท่าไหร่
ห้าพัน นี่ พี่น้อง หอมเจียว ตัว เห็ดเลือดแปลงเป็ดแซ่บๆมาแรง
อืม เปรี้ย
ขาดบ่ได้คือมังนาวดีได้
อืม
อ่ะคักแล้ว หมู่บ้านใดได้บีบคน
อืม สุดท้ายบ่ใส่ดอก
นี่ครับ
โฮมนั่นก็ย่างว่าเราอยู่ฮะ
ไปอันนี้เนาะ
โฮมเรียน
ปรุงเลือดพี่น้องปรุงกำลังสิเอาเลือด เป็ด สามโลปลาย สิเอาอัน เก้าเจ็ดเนาะ น้ำเก้าน้ำปลาเจ็ดพี่น้อง หัวหน้ามันยังล้างผักอยู่
อืม
โอ้งานเนาะหกเสื่อมแล้วนะ
อืม เก็บมาสดๆเนาะ
นึ่งนี่พี่น้องเต็มคู่นี่ก็ใหญ่บักบัวบักเพชร เพียงสาวพันกี้พี่น้องเลยไปซื้อทอมเพชรนี่ก็ฮอดแล้วสาวพันนี่
ซื้อหันค่านั้นฮอดแล้ว
<laughs> เออ นี่ซื้ออยู่สวนเลย
ซื้อส่วนเขา
สบายสบายซื้ออยู่สวนพี่น้อง เจ้าตากำลังต้มน้ำพี่น้อง กำลังพด พดจะน้อยก็ลกคน ตัวนี้ก็สีต้มคือกันพี่น้อง ต้ม สองหม้อเลยเนี่ยมันไหวเนาะนี่ หม้อนี่พร้อม ครบ ที่อยู่ที่นอนห้องแอร์ <laughs> คักเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำ ตู้เย็น บริไข่เด้อตู้เย็นนี่เด้อไปไข่เข้าไปย่านมันบ่มีหยัง เด้พี่น้อง ตัวละสามโลปลาย พี่น้องเอ้ย สิเอาเลือดเราเลือดเนาะเอาเลือดแปลงให้เนาะ กับพาทีมงานมาจะหน่อย สถานที่เลยนี่ นี่คือครัวครัวจีนเนาะนี่ก็ห้องเช่าของพนักงานแล้วก็เฮ็ดกินได้ มามาจับเป็ดนี่ หัวหน้า ยังล้างรถอยู่
เออ
ไปบ่นอกก็ถามมา
ไปแล้วเมาเลยเราไปเลย
บ่
เอาว่าเพิ่นสิไปซื้อข้าวซื้อหยังซะดอก
เออ
เออไปเฮ้ย
นี่กำลังเฮ็ด
ผู้จะกินเฮาจะกินอะไรก็ได้
ซอยเฮ็ดเลือด
แต่ว่าคันว่า
เข้าเจ้าก็ได้เฮาอย่างเงี้ย
ตามเลยเอาแต่หมูเอาได้
บ่หวั่นไหวนะติดหัวก็
ไปซื้อ
ซอย
อืมกินหลายคนก็ไปซื้อเอา
ยิ้มยิ้มยิ้ม กำลังซอยพี่น้องเลย
ไปแล้วไหม
เก็บหยังอีก
ซอยเลือดแปลง
ข้างหยัง
ลาบ
ยาหยังอีกล่ะ
เขาก็อยากได้ยาหนม
ปิงกับยูพีเนาะพี่น้องเนาะปิงนี่
แล้ว
กำลังขึ้นขาขึ้นเคียงนะ
ไปเองนะ
แซ่บโลดมันนี่พี่น้องเลย
เสียงตายคือว่าหมดเจ้ารถ
เชื่อแล้วเอาน้ำเรา
เป็น
ธรรมดามันล่ะเขาว่าสิตัดกัน
เป็นอะไรก็บ่ฮับฮับ
คิดคันเราสิตัดก็ให้ตัดอยู่ประมาณกี่ไร่ก็ประมาณสี่มื้อนี่นะ
ฮับ ฮับเงินวานนี้ บ่ฮับเงินวานนี้หรือมื้อนี้อยากยืมแล้ว
เออ
โอ้จะสู้
แล้วเราเป็นคน
โอ้
นั่นนะ
เขียนเนาะ
เออ
หัวหน้าเขาแน่นอนหลายหัวหน้า
จะสู้นั่นนะ
คือว่าคนเมื่อเจ็ดมื้อเราเอามาให้เบิ่งแปดมื้อเคยว่าเจ็ดมื้อเจ็ดมื้อเพราะว่าไปชี้สายตาว่านายเห็น
เงินเดือนเพิ่นก็บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นให้เมียนะ
เออ
นายเห็นกัน
เพราะว่า
เพิ่นส่งให้เมียหมด
ที่เราสิเขียนเนาะประมาณสี่มื้อนี่ก็ได้
แต่เงินอยู่เงินกินก็ยืมหมู่เพิ่นว่า
ประมาณสามสี่มื้อลักษณะแบบว่า
ซื่อสัตย์ต่อเมียเนาะ
ซื่อสัตย์ต่อเมียเด้
แนวเราเป็นคนเขียนเขียน
โอ้นั่นนะ
เออ
อะไรก็ได้
เว้นซื่อสัตย์ได้สัตย์
โอ้นั่นนะ
เออสัตย์ซื่อต่อเมีย
อันนี้ว่าไป
มาเฮ็ดเวียกบ่คดบ่หยังนะ
เจ็ดมื้อแปดมื้อ ยังมีมีโอที่ได้สิบชั่วโมงก็ได้ฮะ
เมล็ดผักซอยได้ไหม
ฉันแล้วมันเลี้ยวเลย
แนวใด จมขวัญหัวหน้าตัดเงิน
แต่ละเทื่อก็บ่ตัดดอกเราก็บ่ตัด
เออ
แต่ว่ามันช่วงอันนั้นเด้ ช่วงตรุษจีนนะเขาไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นหลายคนเราบ่เห็นบ่เห็นเฮา
เออ แม่นแหล้ว ช่วงกุดจีนเลยเจ้ามือ
แต่ว่ามันก็ตัดหลายนะสมมุติว่าประมาณสี่มื้อห้ามื้อนี่ก็ได้สี่มื้อ
เออ เออ
เขียนให้สี่มื้อแล้วก็แล้ว
แม่นแล้ว
สี่มื้อก็สิตกอยู่ประมาณ
เรียกค่อยขึ้นตีเหลียกกูยิ้มเมื่อบ่ปีใหม่
ได้อยู่ห้าล้านห้าล้านปลายหน่อยนึง
กูยิ้มเมื่อ กูยิ้มเมื่อแม่มึงเมื่อแม่อะไรวะ
คือสิบ่ได้เมื่อดอกเฮากันหมู่ให้เมื่อบ่ได้จังมื้อ
ได้เงินค่อยเมื่อแล้ว
เมื่อว่าปีใหม่
บ่เมื่อละ
รีบปีใหม่จะเมื่อก็ได้
เออ
โสดเด้อพี่น้องนี่
ประมาณอ่าวันที่สิบหกสิบเจ็ดนะ
มาเอาเด้อ
เออ
มันวิทย์แล้วก็เมื่อ
แต่ว่าแฟนเผลอเจอกันซะ
มีผู้สาวมาปิ้งให้พี่น้องเอ้ยคักอะไร
เออแต่ว่า
ไปลุกไปใช้เด้อนี่
คนบุอันนั้นเวลาได้โกกะเราได้คนว่า
ปิ้งกัน
เออแต่มันนิ่มอ่ะ
เอาไป เออ
แฟนคือเมื่อใดจะเจอกันไหม
เราไว้ตุ้ย
มีส่งเคยขี่แล้วนะบอก
ถ้าแฟนคือเรามาเจอ
เฮ็ดลายพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ฉันเป็นไง
ยังช่อยบ่แล้วอยู่
ครับแล้วมีส่งครับ
ยังมันขี่นำจะคือ
สำนานเถอะนะ
เออ
อืม
เขาสำนานเถอะนะ
เพลงมันลื่นครับไว้แล้วแต่กี้มันเฮ็ด ขับรถให้พวกอันนั้นเนาะ พวกค้าขายเพื่อน บ่แล้วพวกนี้
อืมเหยียบ พี่อย่างเดียวเลย
เขาสิขวดใส่หม้อใส่หม้อนะเขาครับ
เต็มตีนเต็มตีน ลังโคเฮ็ดเลือดแปลง
โอ้ยลาบผักจังลาย
เฮ็ดลาบพร้อมแล้วนี่นะ
ว่าโดนกัน
ต้องลาบเลือดแปลงแล้วนี่นะ บอกว่าบ่เฮ็ดลายปานนี้ดอกใส่เลือด
เดี๋ยวเลยมีผู้หยวดเดียว
อ๋อเสียสูงเลย
เฮ็ดใช่ไหม
ฮุบมาเลยนะ กระเทินแล้ว หัวใจมัน
โตคอยกินลูกเขาอะไรบ่
อืม
ช่วงเจ้าตั้มที่เจ้าข้าเจ้าท่านที่ โอ้ยเป็นก่อนที่
บอกแล้วเขาเจอกันดีครับ
อีก ไม่ทันพี่
ก็มีอยู่นะอยู่นะเพราะ
ลายอยู่เนาะเนี่ย
โอ้อยู่ใส่
เด้ยังอยู่สามเด็
เห็นอะไร
ไปญี่ปุ่น
โอ
หอมบัวนี่ปลูกได้ดีเด้
้ เอาปลูกจ้ะแบ่งปลูกรถ
ปลูกสองสามอันนี่
<laughs> อ่าลีลาการช่วยหอม
ลมมาจ้ำใส่พุ่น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 ขึ้นเดียวนั้น
ธรรมดา ลีลาการช่วยหอมของคุณเดชบ่ธรรมดา
ทานนะ ตาก็มี
อ้าวคือเชียงกระจูรถมาปะดิ เฮ้ย
เอว
เพื่อนมิตรภาพ
เอวผู้สาวนะเบิ่ง
เด็กเนี่ย
มันให้เนาะแนว
เอากระหักไรช่วงอาเบบแม่มเลย
บ่เด็ด
อืม
นี่ตะกี้ เออผู้สาว
เสียบใหญ่
มันบ่เติมให้ตะกี้เลยนี่
เสียบปิง
เติมแล้ว เติมเข้าบัญชีแล้ว
มึงก็ว่าคักหลายเนาะ
เออ
เออ
โอ้กำลังเฮ็ดพี่น้องเลยจานใหญ่พอดีเลยเลือดแปลงนี่
มึงบ่รู้แม่นยังอันนี้
โอ้
เลือกเอาก่อนเนาะ
ปวดเฮ็ดน้ำจานได้กับปานนั้นว่ะ
ตีหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมนั่นเนี่ย
ให้เบิ่งสาวคำได้ไหม
ปวด ปวดเฮ็ดน้ำจานได้กับปานนั้นเนาะ
คนปิ้งนะเออ
เพิ่นเข้าแล้วมันเข้าลายแล้ว
สาวน้อยเร็วๆ
เอออันนั้นเมียน้อย
สาวน้อยเร็วๆสาวน้อย
เมียน้อยอันนั้น เนาะ มีใครแล้วสามสี่คนนี่นะสองปองพอดี
นั่นแหละเออ พอดีพอดีเอา
งูเด้ คนหนึ่งสอง
อืมอ๋อตัว
สองคนต่อปอง
คักเลยพี่น้องเลย
มันอันนั้นง่ายเด้
บ่ไปซื้ออยู่ห้านเอาซื้ออยู่ห้านไหนห้านเวียดพี่วะมันจะคือ
มา
เบียร์นะ
ท่านไหนก็ได้
แล้วมาซื้อนะอยู่ห้างผู้สาวห้างผู้สาวนั้นอันนี้
บ่นะ
ก็เดินไป
ห้านเขาจี
ก็เดินไปผู้สาวเลย
เออไปซื้อห้างผู้สาวห้าง
เดินไปหาผู้สาวเลยซื้อหาผู้สาวเลยแหล
เขาจะเขาจะไปห้ามภาษาได้เห็น
เออ
ะ
นี่
ไปซื้อห้างผู้สาวมันก็ธรรมดาแล้วไปซื้อเบียร์ปองกันเนี่ย
ห้านเขากินเขาแบบชื่อจามออกจามเองนั่นแน่เออ
เออห้างห้างอาจจะเป็นเออถือกันประมาณนั้นน่ะ เพิ่นละสิบ่มาเนี่ย
เออ
มันคือมันลายมันม้วนอะไรนี่ปะ
โทรบอกว่า
กินลงใต้เลย
โทรบอกว่านะ
มันมวนควันดิ
เออม้วนควัน
กามปะเลยนี่
สองแล้วว่ะ
สิกามปะ
โอ้คักคักคักเลือดแปลง
ฮะ
มึง
ก่อนเด้อกินก่อนเด้อ
มึงมึงจานจานละสองแสนห้าคะแนน
โอ้ยไม่ได้
บ่ได้จานบักไงปะเนี่ย
จานน้อยๆยัง
จานละห้าแสนบ่จังไหนเลือดแปลงนี่นะ
จานน้อยๆน่ะ
บอสนี่กู กำลังตีให้สอง
จานจานน้อยๆเนี่ยห้าห้าสิบพันครับตัวนี้เปล่าแล้ว
โอเคเลย
ซีนไว้หลายแบบนี้เหรอ
ไม่ได้
คักเลยคักเลย
เออโอ้จานละห้าแสนบ่วะนี่
จานละห้าแสนเออเท่เลยจานละห้าแสน
เออ
นี่บ่เฝ้าเฮ็ดอันนี้น่ะเฮ็ดกินอะไรอย่างเฮ็ดเทลาน
เลยมันช้าเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปว่านั้น
บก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 อย่างเดียว
บุกอย่างเดียว
บุกอย่างเดียว
เฮ็ดแล้วน่ะจนเสียเวลา
มาเดียวเลย
แปลบวงบวงมาแม่แต่บวงแม่เพื่อน
บ่วงยัง
บวงนะบวงตักกินนะ
บ่เห็นบ่ตาประยุทธ์เดินหน้าประเทศไทยเราบ่
บวงใส่
เออผมไม่ถอยหลัง
ให้ค่าให้หยังบ่แม่นแนว
แล้วบวงไม่ใช่ละบวง
ว้าผู้ใดท่านก็ท่านแหละผู้ท่านก็ยกกระซ้ำเลย
อ๋อนะครับ
มือยากนะคะแนนมันเป็นนะ
เอาจานที่สองจานที่สอง
ทำเบียร์
คะแนนมันเป็นนะบ่วงนะผู้น่ะบ่วงห้อง
เงินเต็มโลก
ล่าสุดที่สอง
นี่นะชุดนะลูกชิ้นด้วยนะ
สร้างแก้วเพิ่นจัดให้
จานที่สองจานที่สอง
เออ
ไม่เอาวันนี้
เด้อ
เออ
ไปหาคนให้ทำเมื่อกี้หาเต็ม
จานที่สองพี่น้อง
จัดไป
จัดไปจานที่สอง
โอ้ยเมาแล้วเมาแล้ว
แก้วไปแก้วไป
เมาแล้วมัวทะเลาะกันละ
ชูดชูดแล้วจะถูกเผาเอ้า
เนี่ย
คันเจ็ดกันเดี๋ยวแท้อวยมาทางนี้เด้อเด้อพี่น้องเด้อเป็ดลมควันเด้อทางนี้เด้อ
เออขึ้นไปรถ
เออ
ย่อขึ้นแม่ชงย่อขึ้นแม่มันไม่แล้ว
ฝ่ายนี้มันเป็ดลมลมควันบ่แม่นน่ะนะเป็ดอบฟางนะ
กราบแล้ว
เป็ดลมควัน
มือตัวมือ
ฝ่ายทางนี้มันเลือดแปลง
ได้เรื่องอยู่อ่ะได้เรื่องอยู่อ่ะ
จานยักษ์ขึ้นว่ะ
อย่าเฮ็ดได้เดี๋ยว
จานละห้าแสนมาครับ
เออ
กำลังมาอีกจานนึงเนาะ
มาอีกจานที่สอง
สร้างประจำ บ่อเกลือนะคำ บ่ธรรมดา
ตัวนี้จะล่างพักนี่
ล่างแล้ว
ลายโตเติบละเพิ่นเอ็ดก็ได้
แสดงว่าผมพลาดเรื่องอะไรเนาะ
ส่วนลายก็ ส่วนลายก็มีแต่เพิ่นนี่ละ
จัดไป
จัดไปอย่าให้เสีย อ๋อ
อันนี้นี่
ตัวใดตัวนั้นเนาะคนเอ็ดฮะ
มันจูบไปลักกบผมมาปิ้งแล้วบอกนะ
หมูกล้ามหน่อยระวัง
มันฉีกาปะข้ากระชามเลยเดี๋ยวนี้
บ่พลาดจักเทื่อ
แปลงจานละห้าแสนท่านนี่
จานหยัก
จานยักษ์
เอาสุดท้ายก่อน
อืม
บังเด็ด
เลือดแปลงเอาเอาเอา
เอาเสือ เขากินแล้วต้องบุเปลือง
จานละห้าแสนท่าน
จานละห้าแสนเขาว่า โอ้เบิ่งผู้เบิ่งเบิ่งปองกะปิก็ฮู้พี่น้องเบิ่งปองกะปิก็รู้ฮู้ว่าน้อยใหญ่ซำใด
ชัวไปเชื่องไม่ใช่หมด
อันนี้สาวเนี่ยสาวปิ้งเป็ดกินนะ เผาเป็ดที่บ่เนี่ย
นี่หลาย
ยอดยอดยอด
ไม่เข้าไปเลย
จานใหญ่แท้วัน
อ๋อ
สี่สี่
ซีลิชง
เอากินเลย ตอนใด
ตายแล้วนะ
เห็นเอาเห็นเอา
เจ้าบุเปลืองมาเสือเนาะ เกี่ยวค่อยเงินนะเจ้าอ่ะเข้าถุงมือเลยครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่แผ่นจันทร์ยอดแล้วป่ะ
คุณทงนึงอยู่บนเขา เอารู้มักหลายๆอ่ะ
เรากินเบียร์อย่าง
เจ้าว่ากินแตะเลือดแปลงกับพ่อเจ้าปิ้งบ่กินเจ้า
ทำยังไง
จานนี้เคยกินผู้เดียว
แต่เจ้าบ่มาเอานี่พลาดเลยก็ เกือบเนาะ
โอ้เหยียบร้อยเลย
เกือบไปดึก
บ่วงนั้นก็ทอดแตกกี่ปามนี่
เหยียบร้อยเลย บ่วงเอาเสียง
นี่ไหนจังว่าบ่อน
เออบ่วง
มามามาบ่วงนี่ก็ได้นี่ โอ้บ่วงนี่ก็ได้นะ
ห้วยเศร้าได้ถ่ายฮะ
เอากิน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 
โอ้สูดออกจากหน้าเลยอันนี้ฮะ
โอ้เต็มเลยพี่น้องเลย
ใจนะของจีน
เต็มเลยเต็มเลย คักเลยคักเลย
มืออื่นเด้อ
โอ้ตัวนี้นะตอนนี้มันกินเลือดแปลง
เฮ้ยมาลงเฟซแซงกูเลยเซียว
มะขามอย่าง
เอาเฟซแซงกูเลย
เออ
ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ตักเลยเบิ้ง
โอ้สิหมดละจานเนาะ เอาเบิ่งสาวๆกินเบิ่งสาวๆกินมา
เออแดง
นั่นไหน
เดือดแดงฮะเออ
บอกแล้วมันบ่มากิน
มึงกล้ามาอาย
แล้ว
อายบุตรทำอายสาว
เอาแต่ซ้
เราแสดง
ไอ้ชาวค่ำวะ
น้องเนื้อหน้า
เรียกว่ากินแล้วจริงๆ
น้องเนื้อหน้าอีก ไอ้เอาอย่างซื้อ
จูอันนี้ไปเมื่อได้ ไปก็เด้อสิไปล้างน้ำนะ เรียนตายห้าห้อย ไปกินซ้ำ
บ่ได้กินซ้ำ
บ่าวกินดิบเลย
กิน
มีแฟนงานมาเขายอกแน่น้องเลย
บ้ากินดิบบ่
กินดิบบ่บ่กินดิบบ่
ทำเลยน้ำขอกันแล้วนะ
บัดหีดิบมันไปกิน
แต่ย้อนเราซื้อบ่เสื้อใจเฮาอะไร
กินยิบไปกินเนาะประตู
หีหีก็ต้มหัวเนื้อมือนะ ข้ามองฮอนแล้วมันก็คนจุ่ม
คัก
หรือว่าล้างได้ได้อันตอนเวลาอันนี้จะไม่แต่งกิน
เออล้างมันได้มา
เดี๋ยวมันอ่อนนั่นมันก็ตายห่า
เราก่อนน้องเราก่อน
อืมเนาะอันนี้มัน อันนี้มันหัวหน้านี่อืม
หรอ
เนี่ย
นี่นี่ยังแพ็คเซนนี่แน่เลย
อืม
แล้วก็หอมป้อม
อันนี้ผู้สาวเนี่ยผู้สาวกินเลือดมาสิ
ว่าอัน
แก้วมันแก้ว ไปคำเดียวแล้วแก้วเลย
พอได้สวยสวยหลายตึกไป
เอาเซียวเอาคำยังไงเซียวคำยังไงเซียว
อารมณ์ดีนะหัว
ฮอดกันยังเป็น
เออบ่เท่า
นี่แหละ
เขาสองสาม
โอ้
โอ้ย ว่าเป็นแซ่บไปดิ มันน่ะสิดคออีกห่างเลย
บอสโลกอีก
บักส่งกับมุดเข้ามาบอกที่มุดมันกินเลือดแปลงมาห่างให้มาข้าวเหนียวคุณนะห่างคุณกับพี่
นี่ใส่ลายรถ
ขึ้นยอด
ไล่เบานี่พี่น้อง
ใช่แล้ว
พริกรอนี่
เออเอา
ใส่เป็นหน่วยรถคัก ไล่เบาดอก
เอออะไรเอาเอา
ใช่ใช่ใช่
ช่วย
รอสันคนเบา
ช่วยเลือดหัวหัว
เอาว่าเป็นพริก
มาดู กัดเข้าไป
หาเข้าไปข้างๆแล้วกัดหอมน้ำอีก
นั่น
บดเท่านั้น
ชุดยอด
ไปรักนะไอเสือเลยไม่ได้บอก
คักสุดยอด
เสียวชอบกินเลือดแป้งเหรอไป
เมื่อละจานหนึ่งใช่ปะ
หมดแล้วจานหนึ่ง
เป็นก้อนคุรุคุรุอยู่
หนึ่งจานหนึ่ง
จานหนึ่งครับลุงเพียง รอเข้าไปลุงเพียงครับเข้าไป กัดออกเพชรงับ
โอ้ย คำใหญ่เนาะเพชรเนาะมันเลือดคำน้อยๆเองเนาะ
ให้ดี
เออ
ยกโม่ได้ที่
แจ๋วนะนี่อะไรแจ๋วนะนี่อะไรน่าน เรียบร้อย
น่าแบบเข้าไปเบิ่งยูทูบตื่นตัวเอง
มันคงมันคง
กลัวดิ
กลัวดิเป็นผู้ไหม้ไปแล้วผู้
แม่นไผดิไปดิ
พี่พร้อมเด้อ
สีไม้แล้วโยสีไม้แล้วแต่พี่ก็ เผาเผาเผาอย่ามัน
เอาสิ
พี่น้อง
กันได้ไหม ไม่ไหนบอกไม่ไหนบอกเพชรไหนบอก
หูมันจะไม่
ชุดก้อนออกควันชุดก้อนออกควันเลย
กันได้ไหนเอา
ถังนั้นมันก็ไข่แล้วปงไปแดกส่งกันทำไม
เดี๋ยวเลย
ยังมีอยู่บ่
ไปแดกกันมายัง
ไอเตี้ยเราเอาน้ำมันผู้เดียวเราบอก
แก้วจ้ะ
แก้วเมื่อเอาเมียแล้ว
มันว่าเจ้าอีปามีความอนา
พอหรือว่าคุณเดช
เอาเมียเมื่อวานนี่ดิเฮ็ดดอกวานนี่ดิ
อืมเป็นเยอะเยอะเยอะเต็มที่แล้ว แล้วไหน
ใช้กูอีปาไม่ไปกว่า
ถึงเนี่ยยกโบชุดยอดแล้ว
บบปากบ่ติงเลยนะเสื้อแดงนะ
กินในกูไอเตี้ยเอ้ยเรานะ
ไปเวียกมาไปส่งจีนส่งหน้าจีน
ไปตะแคก
ทางแขกนะ เรียบร้อยแล้วนะ
ตะแคกน้องบกหมดสิบนาทีพอเลย หมดสิบนาที
โอ้ยานพันเลือดแปลงเนาะ
เออ รถยังรีโวบ่หรือฟอร์จูเนอร์รีโวบ่เออ กันเอารถหัวหน้าเพิ่นไปคือจะไหวเนาะ
ลูกหมากกับปิ้นนะลูกหมากนะ
อะไรอะไรยกนะ
จ้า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 
อ๋อลิ้นเข้าไปลิ้นเข้าไปลิ้นเข้าไป
ใส่หลายๆ
ลิ้นเข้าไป
เอาหน้าพริก
ลิ้นเข้าไปเออเรามึงคง
ลิ้นเข้าไป ลิ้นทีทีเราปิดนี่
เบิ้งพอกัน
กินเบียร์ครับ ต้องบุกเปลือง
ต้องเปลือก
<laughs> มือนี่โชว์กบโชว์เขียดมือนี่
ชัวเทียนละมือนี่จงกาแฟไว้ครับจงมันหอมไว้ครับเขา
ค่อย
ส่งแก้วตับใส่แก้วตับเอา
ค่อยหากันยินจะว่าเนี่ยว่าจะเอาเพียมามาใช่เลือดแปลงเลยนะ เพียมานี่ยอมแล้วเพียมานี่
พี่น้องเนาะ
เยี่ยมกับเบิ้ลแล้ว
เอาเพียมามาใส่
มดพี่น้องเลย
อืมมัดพี่น้องเอ้ย
จานตัวนี้มดละ
อืมจานตัวนี้จานตัวนี้เลือดแปลง แทงใจเลือดแปลงเป็ดแทงใจ
แต่เพียมานี่ยอมเพชรนำบ่ได้เพียมานี่ยอมมาเลย
เนื้อหมูไข่หนึ่งเนาะ
หมูนี่ก็ยังยอม เอาบ่ได้เลยเพียหมูนี่ก็
เอาเพียมา
กำลังซุกอยู่เพิ่นก็ บ้าหน้ามันเคลียร์ได้เคลียร์ได้ไหน
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมยังเด้อเอ้าสัตว์อาจารย์เพียมา
อืมเพียมา
มัดพี่น้องเลยคักอะไรผู้
ล้างจานใส่ปิ้งมือ เลย
มันจะขำของเรา
โอ้ปิ้งพี่น้องเลย พักเรียบร้อยละ โอ้
ต้มเปื่อยมันก็เบิดไว้ก็
สองจานนะพี่ก็
กระทะต้มอยู่ในไหม
เอาต้มบ่ได้อันอันนี้หมอย่อวันนี้บ่
ยังไหม
บ่ได้ย่อวันนี้ว่าต้มนี่
ยังไหมยังไหมได้ต้มไหม
เออยาไปนั่นแล้วจ้ะ
เปื่อยเดี๋ยวถอดไฟอยู่
เอามา
ฮะ
เอาน้ำแกงมาแค่ปุ๊บ
มามา
ยังเขากินเป็ดยังกินมะม่วงอยู่นี่ โคตรบ่
มีแต่กระดูกอ่ะ
เออ
จับถือตอนกระดูก
จับมาจากกระดูก
จับแม่ถือตอนก้นฮะ
ตั้งแต่ชิ้นมันก็เลย
มีแต่น้ำมันแล้วแหละมาจากต้น
จอกเราจ้ะ
นั่นบ่ฮอดแล้วบ่นี่
ไก่ละบ่เมื่อคืน
เติมเติมเติม ผมยังเต็มยังตื้มอยู่เลย
ให้เนาะ
เต็มกระซ้ำเดี๋ยว
ไม่กิน
นี่ก็ยังอยู่นะผม
เต็มเดียว
ยังเต็มอยู่ผม อ๋อตื้มน้อยเดียวบ่
แก้วตับได้นี่แก้วตับได้
เออเจียวตับ
คุยเลย
ดงบ้านเด่ง
ข้าวเหนียวแซ่บ
อืม
แล้วแกงเลือดเนี่ย
แกงเลือด
อืม เนี่ย เลือดเป็ดยังกินเนี่ย
กินบ่หมด
เบิด
หมดอยู่เอาแตน้ำมันไปแกง
อืมแซ่บครับ
แซ่บๆคุณเดชเป็นไงคุณเดช
อันนี้
คุณแผนนี่นะ
คุณช้าง
คุณเดชคุณเดช
สร้าง
คุณช้างอ่าไปนำกันเลยผม
เต็มกันเลย
จะได้ฉายาเพิ่นนะ
ใส่คำว่าสร้างใส่เงิน
กลางคืนกลางเว้นก็บ่อยู่เลยห้องอ่ะ
คุณเดช
ดีแล้ว
เออคันได้
เช้านี้เช้านี้แบบไปได้คุณเดชไปเอาเข้าเลยเพิ่นถามว่าอยู่บ่คุณเดชอยู่บ่
ไปใช้ก็นอนอยู่ห้อง
ช่องมึงเฮ้อบ่เห็นนาลีว่ะ
คันได้สลิปคำมาแปะฉันแล้วมึงจะมึงเอาหาร
ไปเลย
เออ
สลิปคำมา
ยังว่ายังไงยังมันดงคนยังวะ
ไปใช้นอนอยู่ห้องนั้นตอนบ
แม่นว่าอืมเอามีแต่เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ได้เขาเบิ่งคลิปนี้ก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามีโฆษณาเนาะ
โฆษณานะ
ถ้ามีโฆษณาเล่นเข้าไปก็อยากให้พี่น้องเบิ่งจนสุดนั่นแหละ เพราะว่าเงินเป็นรายได้อยู่นั้นอยู่นั้นหมด ทุกบาททุกกีบอยู่นั้นหมดทุกเหรียญ เอาพี่แต่พ่อพ่อคลิปไหม
เท่าไหร่เบิดนี่เบิดเท่าไหร่มันนี่
ประมาณล้านนี่แหละ ล้านกีบเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ๊ายบายสบายดีทุกคนโชคมานร่ำรวย
ยังพอตอนนี้